สวัสดีครับนะคะพบกับช่อง FCNTV ครับวันนี้เราลองมาอัปเดตครับว่าในปีพศ 2565 เนี่ย Marvel หรือ MCU ของเราเนี่ยนะฮะจะมีภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ให้คนไทยของเราเนี่ยได้ดูทั้งหมดกี่เรื่องครับ วันนี้ FCNTV จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันครับ ตลอดปีพศ 2565 นะ ทางจักรวาล MCU มีให้พวกเราดูกันจึง 6 เรื่องด้วยกันครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทได้แก่ ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ซีรีส์ original ที่จะ stream แบบ Exclusive บน Disney Hotstar เท่านั้นครับ ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในปีนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดถึง 3 เรื่องดังนี้ครับ วันที่ 4 พฤษภาคม พศ 2565 Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ และวันที่ 7 กรกฎาคม พศ 2565 Thor Love and Thunder ครับ และในวันที่ 10 พฤศจิกายน พศ 2565 ภาพยนตร์เรื่อง Black Panther Wakanda Forever สำหรับหนังภาคต่อของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness จะมีการเปิดให้ซื้อตั๋วภาพยนตร์ออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนเป็นต้นไป พร้อมกับของสะสมสุดพิเศษที่ Major Cineplex และ SF Cinema เฉพาะสาขาที่ร่วมดูรายการเท่านั้นครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงซีรีส์กันบ้างนะ ที่จะให้รับชมกันบน Disney Plus Hotstar ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 เรื่อง เรื่องแรกครับ 30 มิถุนายนนี้นะครับ Moon Knight ครับ ต่อไปครับวันที่ 8 มิถุนายน Ms. Marvel ครับ และซีรีส์เรื่องสุดท้ายคือ She-Hulk ครับ ยังไม่ได้ประกาศวันที่อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ Disney Plus Hotstar ครับ และนี่คือการเปิดไทม์ไลน์ครับของจักรวาลหนังซีรีส์และก็ภาพยนตร์ครับของ MCU ตลอดทั้งปีพุทธศักราช 2565 FCNTV วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ